สวัสดีแฟนหงส์แดงทุกท่านนะครับผมก็แมตช์ที่ 7 ของพวกเรานะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลพบวูล์ฟแฮมตันในวันพรุ่งนี้ 3 ทุ่มนะครับ ได้ทำการแถลงการจากพรีเมียร์ลีกนะครับรูปที่ผมขึ้นข้างบนนี้นะครับ ทำการเลื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเลื่อนไปในกี่วันเตะวันไหนก็ยังไงเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม ที่ทำการเลื่อนนะครับเลื่อนเนื่องจากเมื่อคืนนะครับผมมีเหตุการณ์นะครับเป็นการเสด็จสวรรคตครับของพระราชินีอลิซาเบธที่2นะครับ พระองค์นะครับทรงขึ้นครองราชย์ยาวนานที่สุดในประเทศอังกฤษนะครับผมครองราชย์ไปถึง70 ปีนะครับผมก็ กราบไว้อาลัยพระองค์มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็เมื่อพูดถึงเลข7เมื่อกี้แล้วนะครับผมขอโยงไปถึงประเด็นของทีมเราหน่อยนะครับผม ทีมเรานะครับก็ตอนนี้โดนโยงไปถึงอาถรรพ์เลข7นะครับเนื่องด้วยเจนคอปนะครับตอนคุมอยู่ที่ไมล์นะครับโดนลาออกตอน7ปีดอร์ทมุนด์ก็7ปี ลิเวอร์พูลตอนนี้ของเราก็คุมมาครบ7ปีด้วยเหมือนกันนะครับผม ทำให้ทุกคนกำลังโยงว่ามันเป็นอาถรรพ์เลข7ของเจนคอปหรือเปล่า มีคนหนึ่งครับคือเจมส์มิลเนอร์นะครับกองหลังเจ้าปัญหาของเรานะครับเบอร์7เหมือนกันนะครับผมก็ หวยออกที่น้าแกอีกแล้วนะครับน้าเจมส์ ผมว่าเชื่อผมนะครับว่า อาถรรพ์นะมันไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ก็ เชื่อผมเถอะว่าเจนคอปเขาจัดตัวมาดีพอแล้วครับเขาวางแผนทุกอย่างมาแล้วเขาเลือกคนที่มันเหมาะสมที่สุดครับเขาก็คงไม่อยากจะจัดตัวลงไปแล้วให้มันแพ้เละเทะอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็คงอยากจะผังงานดีเหมือนเดิมเขาคงไม่อยาก ตกงานนั่งกินเบียร์อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ตกเย็นขึ้นมาเมียเรียกขึ้นมาใช้เก็บผ้าหลังบ้านผมว่าแกก็คงไม่อยากจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ผมไม่ได้โลกสวยนะครับผมโรคจิตด้วยนะครับผมก็ ยังไงฝากเพจผมไว้ด้วยนะครับเพจเด๋อนะครับเป็นข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับผม ก็เพจนะครับโพสต์วันละประมาณ 70-80 โพสต์นะครับผมทีมงานของเราประมาณ ร่วมๆพันคนนะครับก็ไม่ว่าคุณจะเป็นสายหัวร้อนสายวิจารณ์สายวางแผนสายโค้ช สายเด๋อ สาย9675 60อะไร71เล็ก มาโพสต์ได้เลยครับผมอยากจะดูว่า สหายทุกท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างจริงๆผมอยากเจอผู้หัวร้อนนะครับว่าคิดยังไงกันบ้างครับก็ มาคอมเมนต์คุยกันครับผมเป็นเพื่อนกันครับผม ก็สุดท้ายแล้วก็เชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับฟุตบอลเป็นเกมกีฬาครับจะแพ้ชนะก็ มันเป็นเกมกีฬาครับผมก็ ยังไงเดี๋ยว กลับมาพบกันแมตช์หน้าครับผมจะเตะกันเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามทุกท่านนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงคุยกันครับผม ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ